ผลการปฏิบัติงานในช่วงเดือนมกราคม 2567 ของนางสุภาวินี นวลหงษ์ นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม วันที่ 1 มกราคม 2567 ณ วัดกลางดง หมู่ที่ 3 ตำบลกลางดง เวลา 17 นาฬิกา นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานพิธีทำบุญยกช่อฟ้าวิหารหลวง วันที่ 5 มกราคม 2567 ณ โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ เวลา 14 นาฬิกา นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานพิธีเปิดการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การขับเคลื่อนโครงการ To be Number One วันที่ 9 มกราคม 2567 ณ บ้านชัยอุดม หมู่ที่ 1 ตำบลกลางดง เวลา 13 นาฬิกา 40 นาที นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานประกาศวาระ ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และลงนามบันทึกข้อตกลง การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลกลางดง วันที่ 11 มกราคม 2567 ณ ศาลาการเปรียญวัดบึงบอน หมู่ที่ 13 ตำบลกลางดง เวลา 20 นาฬิกา นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานพิธีประชุมเพลิงศพ พระบุญมีทีปะธัมโม อายุ 72 พรรษา วันที่ 12 มกราคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา 40 นาที นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรมเด็กและเยาวชน ประจำปี 2567 โดยได้มอบขนมและของขวัญให้แก่เด็กนักเรียน ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ต่อมาในเวลา 9 นาฬิกา เป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรมนันทนาการเพื่อเด็กและเยาวชนตำบลกลางดง ประจำปี 2567 ได้มอบขนมและของขวัญให้แก่เด็กนักเรียน พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตร เพื่อเชิดชูเกียรติแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่น และนักเรียนที่มีพฤติกรรมดีเด่น ณ สนามหญ้าเทียมสำนักงานเทศบาลตำบลกลางดง และในเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที เป็นประธานเปิดกิจกรรมออกกำลังกาย โดยปั่นจักรยานรอบหมู่บ้าน เพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเรื้อรัง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน ในเขตรับผิดชอบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองผักบุ้ง อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย วันที่ 15 มกราคม 2567 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานพิธีเปิดงานข้าวจี่ข้าวหลาม ประจำปี 2567 ณ ลานอเนกประสงค์ บ้านเด่นดีหมี หมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งเสลี่ยม วันที่ 16 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานงานวันครูอำเภอทุ่งเสลี่ยม ประจำปี 2567 และมอบเกียรติบัตรรางวัลเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานดีเด่น ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ อำเภอทุ่งเสลี่ยม และในเวลา 13 นาฬิกา นายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนางพร้อมจันทร์ ทีฆสุข รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหาย และให้ความช่วยเหลือ กรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักนักการภารโรง โรงเรียนบ้านทานชะอม ตำบลไทยชนะศึก อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย วันที่ 17 มกราคม 2567 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เข้าร่วมในพิธีบวงสรวงพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และได้วางพานพุ่มถวายเป็นราชสักการะ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย วันที่ 18 มกราคม 2567 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา นายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประจำจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอัคคีภัย โดยมีนายอำเภอทุ่งเสลี่ยม พร้อมด้วยปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คณะครูโรงเรียนบ้านทานชะอม และนักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน ณ โรงเรียนบ้านทานชะอม หมู่ที่ 6 ตำบลไทยชนะศึก อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย วันที่ 19 มกราคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระเยี่ยมโยม เพื่อนำเครื่องอุปโภคที่ได้จากกิจกรรมพระเยี่ยมโยม ไปมอบแก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม ณ วัดใหญ่ชัยมงคล ตำบลบ้านใหม่ชัยมงคล วันที่ 20 มกราคม 2567 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานพิธีฌาปนกิจศพ เด็กหญิงโสนิตา โตรำ อายุ 12 ปี และเด็กชายสิทธิศักดิ์ โตรำ อายุ 6 ปี เสียชีวิตจากอัคคีภัย ณ ศาลาการเปรียญวัดทานชะอม หมู่ที่ 6 ตำบลไทยชนะศึก อำเภอทุ่งเสลี่ยม วันที่ 21 มกราคม 2567 ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกา 30 นาที นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานพิธีเปิดโครงการแข่งขันเดินวิ่งมินิมาราธอน ครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 หกเลาะดอยตามฮอยบุญสองครูบา ณ โรงเรียนชัยมงคลพิทยา ตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ วันที่ 23 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมอำเภอทุ่งเสลี่ยม ชั้น 2 อำเภอทุ่งเสลี่ยม วันที่ 25 มกราคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ วิหารหลวงวัดเหมืองนา ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม วันที่ 26 มกราคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี To be Number One อำเภอทุ่งเสลี่ยม ประจำปี 2567 ณ วัดพิพัฒน์มงคล ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ต่อมาในเวลา 10 นาฬิกา 30 นาที เป็นประธานการจัดตลาดนัดแก้หนี้อำเภอทุ่งเสลี่ยม โดยมีปลัดอำเภอ รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งเสลี่ยม ธนาคารออมสินสาขาทุ่งเสลี่ยม ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาทุ่งเสลี่ยม ร่วมดำเนินการไกล่เกลี่ย ผลการปฏิบัติมีผู้มาไกล่เกลี่ยทั้งหมดจำนวน 16 ราย วันที่ 26 มกราคม 2567 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา นายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดงานเทศกาลอาหารและของดีอำเภอทุ่งเสลี่ยม เทศกาลของกินลำวัฒนธรรมจาวเหนือ ครั้งที่ 14 โดยมีนายอำเภอทุ่งเสลี่ยมกล่าวต้อนรับ ณ ลานกีฬาข้างสำนักงานเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม วันที่ 27 มกราคม 2567 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลห่างไกลยาเสพติด ประจำปี 2567 ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านหนองรังสิต หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านใหม่ชัยมงคล ต่อมาในเวลา 17 นาฬิกา ณ โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ นายมนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรม งานเดินวิ่งเพื่อการกุศล โต้งเสลี่ยมไนท์รัน วิ่งปันบุญ โดยนายอำเภอทุ่งเสลี่ยม พร้อมด้วยส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย เขต 1 และเขต 3 และประชาชนในพื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม เข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน วันที่ 29 มกราคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานประชุมสัญจรตำบลกลางดง โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมการปลูกต้นไม้ 2. กิจกรรมปลูกผักสวนครัว 3. มอบถุงทานน้ำใจจากกองทุนพัฒนาอำเภอ เพื่อไปมอบให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่ตำบลกลางดง วันที่ 30 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธานการประชุมการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ และสรุปสถานการณ์ปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม และบูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการคัดกรอง บำบัด ติดตาม ฟื้นฟูสภาพทางสังคม และการเตรียมความพร้อมในการดำเนินงาน To be Number One อำเภอทุ่งเสลี่ยมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ